รองศาสตราจารย์หริรักษ์ยกเคสคดีธนาธรฟ้องหมิ่นหมอวรงค์ประชาธิปไตยคนใจแคบข่มขู่คุกคามผู้เห็นต่าง 20 มกราคม 2566 รองศาสตราจารย์หริรักษ์ สูตบุตร อดีตรองอธิการบดีฝ่ายบริหารบุคคล มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวหริรักษ์ สูตบุตร มีเนื้อหาดังนี้ ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณหมอวรงค์ เดชกิจวิกรม ขณะรอขึ้นศาลคดีที่ถูกคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ฟ้องหมิ่นประมาทแสดงให้เห็นถึงจิตใจที่คับแคบของกลุ่มคนที่เรียกตัวเองว่าเป็นฝ่ายประชาธิปไตย โดยเฉพาะกลุ่มคนที่ชอบชู3นิ้ว คอยข่มขู่คุกคามผู้ที่มีจุดยืนไม่เหมือนตัวเอง และเหมารวมหมดว่าเป็นเผด็จการ ยิ่งใครที่มีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ยิ่งถูกเหมาว่าเป็นเผด็จการ คุณหมอวรงค์เคยอยู่พรรคประชาธิปัตย์ เคยลงสมัครรับเลือกตั้งมาแล้วหลายครั้ง เป็นสสหลายสมัย เป็นผู้ที่ใช้กลไกของสภาผู้แทนราษฎรอภิปรายเปิดโปงการทุจริตจากนโยบายจำนำข้าว แต่แสดงตัวเป็นผู้ที่ต้องการปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์กลับถูกเรียกว่าเป็นเผด็จการ ใครที่ร่วมกับกปปส.ประท้วงรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ถูกเรียกว่าเป็นเผด็จการ แต่พวกที่ประท้วงขับไล่รัฐบาลคุณอภิสิทธิ์จึงได้รับเลือกให้เป็นนายกรัฐมนตรีในสภาผู้แทนราษฎรกลับเป็นฝ่ายประชาธิปไตย พรรคเพื่อไทยซึ่งน่าจะเป็นพรรคแรกที่เรียกตัวเองว่าฝ่ายประชาธิปไตย และเรียกฝ่ายตรงข้ามว่าฝ่ายเผด็จการ เพิ่งจะถูกผู้นำนปช.คุณจตุพร พรหมพันธ์วิจารณ์ว่าทำตัวเป็นเจ้าของผูกขาดคำว่าประชาธิปไตย ใครที่อยู่ฝ่ายตรงข้ามย้ายมาอยู่พรรคเพื่อไทย จะเป็นนักประชาธิปไตยโดยฉับพลัน หากใครที่อยู่พรรคเพื่อไทยแต่ย้ายไปอยู่พรรคฝ่ายตรงข้ามก็จะเป็นเผด็จการโดยฉับพลันเช่นกัน คุณจตุพรถึงกับใช้คำพูดว่าละเลงคำว่าประชาธิปไตยจนเลอะเทอะไปหมด ประชาธิปไตยแบบนี้เป็นประชาธิปไตยที่ไม่ยอมรับกติกาของบ้านเมืองจงใจทำผิดกฎหมาย เมื่อถูกดำเนินคดีจนต้องถูกจำคุกก็จะประท้วงด้วยวิธีการต่างๆ เรียกร้องให้ปล่อยตัว เรียกร้องให้ยกเลิกกฎหมาย โดยไม่สนใจว่าบ้านเมืองมีกติกาที่ต้องปฏิบัติตาม เช่นนี้นอกจากจะเรียกว่าประชาธิปไตยแบบผูกขาดแล้ว คงจะต้องเรียกว่าประชาธิปไตยแบบเอาแต่ใจตัวเองกระมัง
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามข่าวสารได้ที่ Around Thailand